สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยากะทิกันนะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิเป็นที่นิยมของคนใต้บ้านเราค่ะ จะมีรสชาติที่เข้มข้นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูกันว่าจะมีวิธีทำและส่วนผสมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมจะมีดังนี้นะคะ คนอร์ เครื่องแกง กะปิ น้ำตาล รสดี ผงนัว เกลือ กะทิหัวและหาง และสุดท้ายนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ขมิ้น และกระเทียมค่ะ หลังจากที่เรารู้ส่วนผสมกันแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาต้มปลากันเลยค่ะ การต้มปลานะคะ ก็จะใส่ตะไคร้ กระเทียม ขมิ้น และใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะก้างและเนื้อออกมันค่ะ เราจะมาแกะเนื้อปลาออกจากก้างกันนะคะ ส่วนน้ำที่ต้มกับปลาเมื่อกี้เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเก็บไว้มาผสมกับเนื้อปลาอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เราแยกก้างกับเนื้อออกกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตำให้ปลาละเอียดกว่านี้ค่ะ หลังจากที่เราตำปลาจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำต้มปลาค่ะ มาใส่ผสมเข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มความหวานของน้ำค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอประมาณค่ะ หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนการทำปลามาแล้วนะคะ เราจะมาทำละลายเครื่องแกงกันค่ะ ก็จะมีเครื่องแกงนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็กะปินะคะ ใส่ไปเลย แล้วละลายกับหางกะทินะคะ หลังจากนั้นเราจะมาคนให้เครื่องกับกะปิละลายเข้าด้วยกันนะคะ ละลายให้หมดเลยนะคะ ทั้งกะปิและเครื่องแกงค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำหางกะทิที่เหลือนะคะ มาตั้งไฟและใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด เพื่อความหอมค่ะ แล้วเราก็ใส่ เครื่องแกงกับกะปิที่เราละลายกันเมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เครื่องแกงเดือดนะคะ เราก็ใส่ปลาที่เราตำเมื่อกี้ได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ส่วนผสมต่างๆได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องแกง ใส่เนื้อปลาและใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อน้ำยากะทิเดือดแล้วนะคะ เรารออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ ก็จะได้น้ำยากะทิเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำยากะทิปักษ์ใต้บ้านเราค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฝีมือหม่าม่าอร่อยไหม
อร่อยมากๆ เลยครับ
อร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ